สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูต่อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ วันนี้เป็นวันอังคาร วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูความสำคัญของอาหารและประโยชน์ของอาหารนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เด็กๆจะเรียนเด็กๆฟังเพลงก่อนดีไหมคะ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ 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 ฟังเพลงไปแล้วเรามาเรียนรู้ความสำคัญและประโยชน์ของอาหารกันดีกว่าค่ะ เด็กๆมาดูความสำคัญและประโยชน์ของการรับประทานอาหารนะคะ ว่าการเลือกรับประทานอาหารที่ดีๆ มันจะช่วยให้เราได้อะไรมั่ง ก็คือเด็กๆได้พลังงาน และสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายเรา และยังไม่พอนะคะเด็กๆ ยังจะมีอีกค่ะ คือเสริมสร้างอวัยวะต่างๆ ให้เจริญเติบโต ให้เราแข็งแรงพร้อมจะเป็นผู้ใหญ่ และยังมีอีกก็คือ การป้องกันและต้านทานโรคทำให้เราแข็งแรงขึ้นนั่นเอง เด็กๆคะ เด็กๆต้องทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ถ้าเด็กๆทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ดูสิคะว่าเราจะเป็นโรคอะไรคะ โรคอ้วนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่อยากทานอาหารหรือเบื่ออาหาร เด็กๆดูสิคะว่าจะเป็นโรคอะไรคะ โรคขาดสารอาหาร เด็กๆลองเปรียบเทียบดูสิคะว่าคนไหนอ้วน คนไหนผอม เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประโยชน์ของอาหารแล้วนะคะ วันนี้ครูต่อยมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆเอารูปอาหารมาแปะลงในจานเสร็จแล้วระบายสีช้อนกับส้อมนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆได้เรียนรู้ความสำคัญและประโยชน์ของอาหารกันไปแล้ว เด็กๆสามารถเลือกรับประทานอาหารอย่างถูกหลักโภชนากรได้ ซึ่งถ้าเด็กๆทานแล้วจะทำให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ เด็กๆลองไปหัดดูนะคะว่าเราควรกินอาหารแบบไหน วันนี้ครูต่อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ